โดนเดี๋ยวจะโดนอีพวกมันเดี๋ยวจะโดน ล็อกไปเลยต่อด้วย ulti ค่ะ ล็อกไปเลยค่ะ ปัง <laughs> ชีวิตแลกชีวิตค่ะไม่แคร์ โอ้ยเจอเกมแล้วค่ะ อลามาใจ ขอยังไม่สุ่มอุ้ยอยากได้ละ อุ้ยขอสลับเลย ไม่สุ่มแล้วค่ะขอสลับเลย เพื่อนขอว้าวเพื่อนใจดีขอบคุณค่ะ <laughs> เพื่อนใจดีมากเลย อุ้ยอยากถ้าเอามุนโดมาจะเลิศ อันนี้เรียก perfect team ขอสุ่มก่อนขอสุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเขาหาว่าไม่สุ่มอีก ก็เก๋อยู่นะถือว่าเป็นทีมที่เก๋นะ ถือว่าเป็นทีมที่เก๋เลยเดี๋ยวต้องไปดูในเกม แต่หนึ่งคือ skin เราปังละ skin เราสับ เลิศมาก มาจ้าอย่างแรก Boots of Mana เลยเพราะเราใช้ mana เยอะ ถ้าใครมี item อะไรอ่ะ แนะนำพิมพ์มาได้เลยในคอมเมนต์ตอนนี้ก็เล่น งูงูปลาปลา ล็อกไปเลยสิคะ ปล่อยบุ้มไม่ตายค่ะ ว้ายว้ายเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายว้ายลาไปแล้ว first kill โอ้ second โอ้ไปเลยยาว โซ โซ อ้อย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  หยุด อย่ามั่นล็อกไปเลยสิคะเจอศอกบัก โอ้ จันหน้า ขอคิวหน่อยก็ไม่ได้ แต่เพื่อนลดเพื่อนลด ไฟนี้ถือว่าชนะ ล็อกไปอีกหนึ่ง ulti มาแล้วนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวจะโดนอีพวกมันเดี๋ยวจะโดน ล็อกไปเลยต่อด้วย ulti ค่ะ ปัง ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมล็อก ว้าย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  คุณอา เลือดก็จะไม่มีกันอยู่แล้วเนาะ ก็ pentakill ไปเลยสิคะคิดออก ลด ว้าย เละแล้วค่ะ ปัง ที่สุด โอ้ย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 ล็อกก่อนโอ้ยโอ้ย ล็อก ปล่อยหนึ่งไม่ตายถอยตรงนี้ถอยทีโอ้ยสับแฟดไปดอกไม่ได้ ล็อกไปเลยค่ะ ปัง <laughs> ชีวิตแลกชีวิตค่ะไม่แคร์ คนมันอย่างเรา ไปไปไปล็อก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 ว้ายนี่มันอันติค่ะ ดอกซาย่า โอ้ยแล้วก็เดินไม่ดูอันติมาเลย อุ้ยเกือบโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลิซันด้าเลิศอยู่นะ ดูเข้า ซอหนึ่งค่ะระยะไกล sniper อีนี่แทงลดไปปะอีซับเนี่ย มีแค่โดนอีกทีตายนะคะนั่นน่ะ โอ้โอ้เลือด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  โอ้ย อย่ามั่นอย่ามั่นค่ะ เสนอหน้า เสนอหน้าเกิน เพื่อนเข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเข้าไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวคือควรตายวะเนี่ย แล้วแฟดทำไมล่ะนั่นน่ะงง ก็ตายไปเถอะ หนึ่งเสียแฟดเลยฟรี สเลอ <laughs> ไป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  ขอล็อกขอล็อก ลบล็อก ลอด อย่าอันติ วาย วาย เพื่อนไปไม่ไหวค่ะ มันโดดถอยมานิดนึง <laughs> ตามไม่ไหว ตัวบางเกิน อีนี่ก็รับแทนเพื่อน เก่งเกินปะ ดีครับ เสนอหน้า บึ้ม วืด ขอล็อกหนึ่งโต๊ะหนึ่งทีค่ะ ชีวิตและชีวิตค่ะ จริงๆถ้าทีมนู้นมีแทงหนาๆตัวหนึ่งนี่เราตุยเหมือนกันนะคะ หมายถึงแทงนอกจาก support เนี่ย ดิ ตีไม่เข้าเลยอะคุณน้า ล็อก เราก็ชอบไปล็อกนะไอตัวหนาๆเนี่ย งง นั่น เพื่อนเข้า ตัวนั้นมันทำงานดีว่ะโอ้เลือดเลือดเลือดตอดไปก่อนตอดไปก่อน ว้าย ล็อกเลยค่ะ เละ ลาบาดอนเลยค่ะเดี๋ยวมึงเจอ ร่วมด้วยช่วยกันแก
Cannot comprehend our common.
ขอแบบบัง เขาเรียกว่า sniper สาว
Mortals invent constellations, yet they refuse to acknowledge the darkness in
ล็อกมือตลอด โอ้ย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  skill ล็อกไม่มีโอ้ย เอา <laughs> เฮ้ย เราได้เหรอ เอางง อยากลองเอสเรียลอะลัด ลัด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  นึกว่าจะไม่ได้เมื่อกี้เดินมาโดนพอดี โซะ เป็นนั้นบังอีก บราม บรามลดอยู่นะ นี่ถ้าเจออย่างนี้ในเกมจริงอาจจะแพ้เจอบรามอย่างเงี้ยเล่นดี หมายถึงไม่เล่นดีแต่แทงดี ฮะ ว้าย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  ฮิวก่อนค่ะก็ unstoppable ไปเลย ไปไม่ไหว เนี่ย ไม่รู้จะล็อกใครก็ล็อกตามไปก่อนไอ้ดอก ก็มันใกล้สุดอะเนาะ อย่ามาเล่นกับเพื่อนฉันค่ะ มานาหมดอีก
Away the pretense of reality, and within the inky void.
มานาหมดก็ยังจะไปโล่เพื่อนกูละงงตัวเอง ว้าย อุ้ยอยากติโซะ บรัมเก่งมากบรัมโลบ ดอกใส่เลือดนักแทงของแท้ ไว้ไว้ไว้ อุ้ย หรือว่าแพ้วะเนี่ย ก็15 คิวไปแล้วค่ะ จบจบ อุ้ย อุ้ยหลีกนานกว่าแต่เกิดเพื่อน วาย เอาเร็ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยนีออนนีออนนีออน นีออนเอาก่อนเร็วนีออน เออนีออนเลิศ
The whispers never go away.
งงนี่แอลหรือวาโล เมื่อกี้ทำไม่ได้นีออนแพ้นะคะ มันโดไปไหนโลก โอ้ยเดินไม่ทัน ยิวก่อนเลยค่ะไม่แค่ มันโดนไม่ตายหรอก
Brings clarity.
หนูจะตายนะ ล็อกไปเลยค่ะโอ้ไม่ได้ล็อกคิวไปเลยค่ะ มาโดดมาสิโดดมาสิ โดดมาสิ <laughs> โดดมาเลย โซ
You have slain an enemy.
โอ้ยเมื่อกี้ถ้าตี ถ้าตีนั้นได้เลยนะนั่นอ่ะ อุ้ย ลอดไว้ ลดมากค่ะ ก็จบแบบสวยๆไปเลยนะคะ อันติแบบไม่แคร์สื่อ เป็นไงทุกคน เป็นเกม ARAM แบบชิลๆใจจอยมันม่วน รักสาว
You brought the sun
ที่สุด
fight. That
MVP ต้องมา
really a good choice.
<laughs> โอ้ยแต่เพื่อนดีเพื่อนดีทีมดีมีมุนโด คอยแทงมันเลยแบบเล่นโฟลว์ โอเคโอเคทุกคน ถ้ายังไงก็ถ้าทุกคน ยังไงช่วยสอนช่วยอะไรได้นะไม่ต้องกลัว เพราะว่านี่เล่น เรียกว่าเล่น งูงูปลาปลา ทุกคนถ้ามีไอเทมอะไรช่วยสอนได้เลยแล้วก็ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดไลค์ Subscribe กดไลค์ Subscribe กดไลค์ Subscribe ไว้ด้วย <laughs>